สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบ driver ในเครื่อง PC ของเรานะครับ และหลายคนเพื่อนๆก็คงจะสงสัยกันครับว่าเราจะทราบได้ยังไงนะครับ หลังจากที่เรามีการติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows เรียบร้อยแล้ว ว่า Windows นั้น driver มาครบหรือยัง หรือมีตัวไหนบ้างที่ไม่เจอ driver นะครับ เพื่อนๆก็คงจะทราบครับว่าอุปกรณ์หรือโปรแกรมหรือฮาร์ดแวร์บางตัวเนี่ยต้องการ driver ในการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าอุปกรณ์นั้นๆนะครับขาด driver ไปการทำงานก็จะลดคุณภาพลงหรือไม่สามารถทำงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบ driver แบบอย่างง่ายนะครับสำหรับคนตาบอดนะครับ ซึ่งเชื่อมั่นได้เลยว่าใครที่พอมองเห็นอยู่บ้าง หรือว่าคนตาดีเนี่ยก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรพวกนี้เพราะว่ามันก็จะแจ้งมันก็จะบอกให้เราทราบผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนที่มองไม่เห็นคนที่ตาบอดสนิทเนี่ยเราจะมีเทคนิคแล้วก็วิธีตรวจสอบยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จริงแล้ววิธีนี้นะครับใช้ได้ตั้งแต่ Windows 8.1 รุ่นล่ารุ่นหลังๆนะครับรุ่นหลังสุดนะครับที่มันอัปเดตมีการอัปเดตใหม่เพิ่มเติมนะครับขึ้นไปเลยนะครับ Windows 8.1 Windows 10 Windows 11 นะครับโอเคนะครับเมื่อเราเปิดเครื่องมานะครับหลังจากที่เราติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราใช้คำสั่ง Windows X ครับ
Installed AppSalt, P1 of 17.
นะครับมันจะเปิดตัว Windows Context Menu ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นให้เรากด M ครับ หรือเพื่อนๆจะเลื่อนลูกศรไปที่ Device Manager ก็ได้นะครับ ผมกด M เลยนะครับอ่ะนะ
Device Manager, Tree View, P expanded 1 of 1 level 0.
นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเข้ามาที่ Device Manager อะไรนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเครื่องของเรานะครับ เครื่องของเราชื่ออะไร มันก็จะบอกอย่างนั้นเลยนะครับ ตอนแรกเราเลื่อนลูกศรมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้เราแท็บพอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดแท็บลงมาหนึ่งครั้ง
Pane, Tree View, P expanded 1 of 1 level 0.
ตรงนี้นะครับ ตรง Tree View ตรงนี้นะครับ P ละ expand ก็คือชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ ชื่อคอมพิวเตอร์แล้วก็ตามด้วย expand ตรงนี้นะครับ มันจะ expand กับ collapse collapse นั่นหมายความว่ามันปิดอยู่นะครับ ถ้า expand มันเปิดอยู่ เบื้องต้น
Collapsed.
ผมเลื่อนลูกศรซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ พอเราเลื่อนลูกศรซ้ายมันจะบอกว่า collapse นะครับ มันจะไม่อ่านอะไรเลยนะครับ เวลาเราเลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด NVDA tab ฟังดู
P retrieve view item focus selected collapsed 1 of 1 level 0.
นะครับ เห็นไหมครับ P ระ Tree View selected collapse นะครับ ผมเลื่อนลูกศรขวาไปให้มัน expand นะครับ
Expanded 25 items.
ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ พอเรา expanded เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเลื่อนลูกศรลงมา มันจะบอกว่า 25 item ก็คือ 25 รายการครับ ตัว driver อาจจะเป็น driver เกี่ยวกับการทำงานของฮาร์ดแวร์ driver อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ มีอยู่ 25 รายการ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องที่เราใช้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับฮาร์ดแวร์ที่เราเชื่อมต่อ ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Level 1 audio inputs and outputs collapsed 1 of 25.
ตรงนี้นะครับ audio input and output collapse ก็คือเกี่ยวกับพวกซาวพวกเสียงต่างๆ พวก sound audio นะครับ ขึ้นอยู่กับฮาร์ดแวร์ sound card ที่เราเชื่อมต่อ
Blue audio devices collapsed 2 of 25 level 1.
ตรงนี้เป็นBlue Audio Device นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว Sound Card ของไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่
Bluetooth collapsed 3 of 25 level 1.
อันนี้ Bluetooth ก็ driver เกี่ยวกับ Bluetooth นะครับ
Cameras collapsed 4 of 25 level 1.
Camera นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัว driver ของกล้องนะครับ กล้องเว็บแคมที่ผมเชื่อมต่ออยู่
Computer collapsed 5 of 25 level 1.
Computer Collapse ก็คือ driver ของคอมพิวเตอร์ของเครื่อง
Dell instrumentation collapsed 6 of 25 level 1.
Dell Instrument นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของพวกฮาร์ดแวร์ของ Dell นะครับ
Disk drives collapsed 7 of 25 level 1.
Disk Drive นะครับ ก็เป็น driver ของพวก Hard Disk
Display adapters collapsed 8 of 25 level 1.
Display Adapter ก็เป็น driver เกี่ยวกับจอแสดงผลนะครับ
DVD/CD-ROM drives collapsed 9 of 25 level 1.
DVD slash DVD D
Disc DVD/CD-ROM drive.
DVD slash CD ROM drive นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น driver เกี่ยวกับพวก DVD CD ROM นะครับ
Firmware collapsed 10 of 25 level 1.
Firmware อันนี้ก็จะเป็นของเรื่องของพวก Firmware
Freedom USB collapsed 11 of 25.
Freedom USB อันนี้เป็นของFreedom ครับ ของ
Human interface devices collapsed 12 of 20.
Scientific
Freedom human interface devices collapsed 12 of
Human Interface Device ก็คือพวกนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวก interface ต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับ คอมพิวเตอร์เรา
Keyboards collapsed 13 of 25 level 1.
คีย์บอร์ดก็เกี่ยวกับคีย์บอร์ด
Mice and other pointing devices collapsed 14 of 25 level 1.
Mice and other device and other pointing device นะครับ ก็คือพวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกpointing ต่างๆ นะครับ พวกเลเซอร์ พวกอะไรต่างๆ
Monitors collapsed 15 of 25 level.
Monitor นะครับ ก็เกี่ยวกับพวกจอแสดงผล
Network adapters expanded 16 of 25.
Network Adapter นะครับ expanded นะครับ
Level 2 Bluetooth device, personal area network, 1 of 3.
มีบลูทูธ
Qualcomm QCA 9565 802, Realtek PCIe GBE Family Controller 3 of 3 Level 2, Level 1 Print Queues collapsed 17 of 25.
พวกนี้ก็ Print queue นะครับ print queue
Processors collapsed 18 of 25 level 1.
ก็คือเกี่ยวกับพวก driver นะครับ process
Print processors collapsed 18 of 25 level 1.
นะครับ process ก็เกี่ยวกับพวกระบบพวกซอฟต์แวร์พวกอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรมาก
Security devices collapsed 19 of 25 level 1.
Security device
Software components collapsed 20 of 25 level 1.
Software component นะครับ พวกความปลอดภัย พวกฮาร์ดแวร์พวกซอฟต์แวร์ต่างๆ
Software devices collapsed 21 of 25 level 1.
Software device นะครับพวกนี้
Sound, video and game controllers collapsed 22 of 25 level 1.
Sound Video and Game นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของพวก Sound ต่างๆนะครับ
Storage controllers collapsed 23 of 25 level 1.
Storage Controller ก็เกี่ยวกับพวกการควบคุม พวกนี้ครับจะเป็นการควบคุมเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาเขียนขึ้นมาควบคุมเครื่องโดยเฉพาะนะครับ พวก storage device ก็คือพวกการจัดการพวกหน่วยความจำพวก memory card ต่างๆ
System devices collapsed 24 of 25 level 1.
System device ก็คือเกี่ยวกับพวกระบบของ System
Universal serial bus controllers collapsed 25 of 25 level 1.
Universal Bus Controller นะครับ ก็พวกนี้ก็จะเกี่ยวพวก USB พวกอะไรต่างๆ พวกตัวพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ สิ่งที่เราควรที่จะดูนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 3 4 5 อย่างนะครับ อันหนึ่งก็คือตัว Audio นะครับ ตัว Sound Card 2 Display 3 Network นะครับ 3 Network Network ก็คือพวก Wi-Fi พวกอะไรต่างๆนะครับ 4 Bluetooth นะครับ Bluetooth ก็อาจจะบางทีก็อาจจะแยกกันนะครับ แล้วก็ 5 ถ้าสมมติว่าเรามีพวกอุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับ อย่างเช่นพวกกล้อง พวกเว็บแคม พวกไมโครโฟนนอกอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องเช็คดู แล้วเราจะทราบได้ยังไงครับว่าเราเจอหรือยังนะครับ driver ที่ในเครื่องของเราเนี่ยมันเจอหรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องติดตั้ง ให้สังเกตยังไงนะครับ เราจะต้องสังเกตยังไง แบบนี้ครับ เวลาที่ผม
Level collapse.
เลื่อนลูกศรซ้ายปิดหมดเลยนะครับ ตัวนี้ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับว่าตัวเมนูตัวนี้เวลาเราแท็บลงมานะครับ เข้ามาที่ Windows X กด M มันจะเข้ามาที่ Windows Manager แท็บลงมา 1 ครั้ง มันจะ expand อยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลูกศรลงมาได้เลย แต่อันนี้ผมเลื่อนลูกศรซ้าย collapse หมดเลยนะครับ เลื่อนซ้ายก็ไม่พูด เลื่อนบนก็ไม่พูด เลื่อนล่างลูกศรล่างก็ไม่พูด เราต้องเลื่อนลูกศรขวา
Expanded. 25 items.
นะครับ expanded 25 item นะครับ อันนี้ผมเลื่อนลูกศรลงมา
Level 1 audio inputs and outputs collapsed 1 of 25.
Audio input and output collapse นะครับ เพื่อนๆสังเกตคำว่า collapse กับ expand นะครับ collapse แปลว่าซ่อน expand แปลว่าแสดงนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตครับว่า driver ตัวไหนที่มันไม่สมบูรณ์หรือว่ามันหาไม่เจอ มันจะ expand ถ้า driver ตัวไหนที่มันเจอแล้วมันสามารถทำงานได้มันจะ collapse นะครับ ก็ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทำงาน แล้วก็ในส่วนของตัวไหนที่มันถ้ามันสมมุติว่ามัน collapse อยู่เพื่อนๆสามารถที่จะติดตั้ง driver เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของเพื่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลูกศรลงมาครับ เดี๋ยวผมจะหาอีกตัว driver ที่ไม่สมบูรณ์
Blue audio, Bluetooth, cameras, computer collapsed, Dell disk drives, display adapt, DVD, firmware, Freedom US, human interface devices collapsed, 12 keyboards collapsed, 3 mice and other pointing devices collapsed, 4 monitors collapsed, 5 network adapters expanded, level 2 Bluetooth device, personal area network, level 1 monitors collapsed, 15 of 20, network adapters expanded, 16 of 25, level 2 Bluetooth device, personal area network, 1 of 3.
นะครับ เห็นไหมครับ Level 2 Bluetooth Device Personal Area Network ตัวนี้ครับ
Level 1, level 2 Bluetooth device, personal area network, 1 of 3. Level 1 network adapters expanded 16 of 25. Monitors collapsed 15 of 25. Network adapters expanded 16 of 25. Level 1.
นะครับ เพื่อนๆฟังดูแตกต่างกันไหมครับ ข้างบน เดี๋ยวผมเลื่อนลูกศรขึ้นนะ
Monitors collapsed 15 of 25. Level 1.
Monitor Collapse นะครับ อันนี้ผมเลื่อนลูกศรลง
Network adapters expanded 16 of 25. Level 1.
Network Adapter Expanded เนี่ยครับ หมายความว่าสันนิษฐานว่าตัวนี้ครับมัน driver ไม่สมบูรณ์ละ driver มันอาจจะไม่ได้ติดตั้งหรือมันหาไม่เจอหรือหาเจออยู่แต่ว่าไม่ครบอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นคนตาดีมันจะเป็นเครื่องหมายตกใจครับเพื่อนๆ คนตาดีก็สามารถที่จะดูได้เลย แต่ว่าถ้าเรามองไม่เห็นเราใช้ Screen Reader มันจะบอกว่าอย่างนี้แหละครับ มันจะบอกว่า expanded นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมานะครับ Network ตัวนี้ครับ
Network adapters expanded 16 of 25 level 1.
Network Adapter Expanded นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่ 16 ทั้งหมดมี 25 ตัวนะครับ ผมก็เลื่อนลูกศรลงมา
Level 2 Bluetooth device, personal area network, 1 of 3.
เห็นไหมครับ Level 2 Bluetooth นะครับ Bluetooth device นะครับ ตัวนี้สันนิษฐานว่าตัว Bluetooth ตัวนี้ครับ มันหาไม่เจอ
Qualcomm QCA 9565 802.11b/G/N wireless adapter 2 of 3 level 2.
Qualcomm ตัวนี้ครับ Wireless Device นะครับ
Realtek PCIe GBE Family Controller 3 of 3 level 2.
นะครับ Realtek นะครับ นะครับตัวนี้ครับ
Level 1 print queues collapse 17 of 25.
พอมันหมด ตัว Network แล้วเราเลื่อนลูกศรลงมา มันก็จะเข้าไปมันจะกระโดดไปที่ driver ตัวอื่น แล้วก็ collapse นั่นหมายความว่า driver ตัวอื่นมีอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ เลื่อนลูกศรกลับนะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นไป
Level 2 Realtek PCIe GBE FAM.
นะครับ พวก
Qualcomm Bluetooth device. Personal area.
นี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะอัปเดตนะครับ เราก็วิธีแรกเลยก็คือติดตั้งตัว driver มาจากแผ่นของมัน หรือดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาติดตั้ง วิธีง่ายๆเลยนะครับ กดแอปพลิเคชัน
Context menu.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Update driver P.
ตรงนี้นะครับ update driver ตัวนี้ครับ Enter เลย
Update drivers, Bluetooth device, personal area network. Search automatically for drivers button. Windows will search.
แนะนำให้เลือกที่ Search Automatic Driver นะครับ จริงๆ แล้วส่วนใหญ่มันก็จะใช้ไม่ค่อยได้หรอกนะครับ ตัววิธีตัวนี้ต่อให้เราต่ออินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ
Can't search for update.
ผมชอบอัปเดตจากตัวไฟล์มันโดยตรงมากกว่านะครับ บางทีก็ใช้ได้ครับ ถ้ามันมี driver อยู่ในเครื่องเรา หรือว่าเชื่อมต่อกับระบบเราอยู่แล้วนะครับ ค้นหาเจอมันก็จะอัปเดตให้
Close button. Search for updated drivers on Windows Update button Alt plus S.
นะครับ ลอง search
Device manage settings.
for Windows Update ดู
Settings window. Search box. Find a setting edit blank. Level 1 Windows Update 11 of 11. Windows Update button 1 of 1. Space.
นะครับ
Check for updates button. Space. Checking for updates. More options grouping. Be among the first to get the latest non-security updates, fixes, and improvements as they roll out link. Get the latest update. Be among the first to get the latest Windows Update button 1 of 1. You're up to date.
โอเค นะครับ ก็ up to date นะครับ จริงๆแล้ว
Device man. Desktop list.
พวกนี้นะครับ มันจะมี driver มาให้อยู่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราอัปเดตจากตัวแผ่น driver เลยก็จะดีนะครับ พอเราติดตั้ง driver เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแผ่นไอตัว network เมื่อกี้ครับ ที่มัน expand อยู่มันก็จะ collapse เองนะครับ ตัวไหนที่มันเจอ driver แล้วมันจะ collapse ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปประยุกต์ใช้กับการทำงานของเครื่องของเพื่อนๆดูนะครับ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าฮาร์ดแวร์ เพราะว่าสเปค driver คนละตัวกัน เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ไปลองปรับใช้ดูนะครับ โอเคนะครับ ใครมีคำถามใครสงสัยอะไรนะครับ สามารถที่จะฝากคำถามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับสำหรับ episode นี้ลาไปแล้วครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ